นั่นคือฉันทะ ฉันทะในการงานความชอบ ฉันทะความชอบในงานนั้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 นฉันทะ แล้วก็วิริยะทั้งวันพูดไปสับโลภโลภไปพูดไปเราไม่ไผ่ไปนั่นวิริยะนี่พูดถึงโลกนะ วิริยะจิตตะขณะนั้นจิตคุณใคร่ครวญไหมล่ะแต่เรายังไงมันแหลมเรายังไงมันสวยเรายังไงไม่มีเสี้ยนเราว่าไงนั่นคือจิตตะมองไปตรงนั้นณตัวนั้นเป็นเอกคตาด้วย ที่ตรงนั้นแหละมันเป็นเอกตาจิตที่เกิดกับจิตทุกดวงด้วยเอกตาจิตมันเกิดจิตทุกดวงแล้วอันนี้ไม่ต้องอธิบายก็ได้ ไม่มีเอกตาคนฟันป้อเดียวนิ้วขาดหรอก ใช่ไหมเอกตาไม่เกิดไม่เกิดก็ฟันส่งๆไปเลยเดี๋ยวโดนใช่ไหม วิมังสาคือตัวปัญญา ต้องฉันทะวิริยะจิตตะก่อนนะถึงปัญญาฉันทะเป็นอธิบดีนะเรียกอธิบดีคือใหญ่ใหญ่กว่าประธานนะ ประธานนี่ไม่ใหญ่หรอกเป็นประธานประธานประธานเนี่ยพวกอินทรีย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ใหญ่สู้เท่าอธิบดีได้นะ อธิบดีถ้าทางโลกอธิบดีใช่ไหมใหญ่ใช่ไหมรองไปก็นู่นแหละรองนายกนายกว่าไปตามลำดับ การฉันทะเป็นอธิบดีเนี่ยมันมีฉันทะธรรมะด้วยนะ ฉันทะธรรมะคือความยินดีพอใจที่จะฟังธรรมจะสนทนาธรรมจะอ่านธรรมสมองหนักไปทางธรรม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 วันวันนั่นกี่เปอร์เซ็นต์พี่คิดเอา วิริยะขณะที่มีฉันทะทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่พูดทางธรรมแล้วนะทำอย่างนั้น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 มันก็ทำให้ มีความเพียรเกิดขึ้นได้ทั้งวันในฉันทะวิริยะ ขณะนั้นคุณก็มีความได้คิดแค่ควรไปอะไรไปนะเอกตาเกิดขึ้นตลอดเพราะฉันทะวิริยะจิตตะมันเกิดขึ้นทั้งสามทำให้ครบทำให้สมบูรณ์ปัญญาก็จะตามมันเองแหละปัญญาก็จะรู้เองตามเองเห็นเองตามที่เราฝึกกันแหละฉะนั้นด้านทางธรรม ทีนี้มาในเรื่องของธรรมอายุยืน ฉันทะตรงนั้นเนี่ยนะ มันมีหลายบริบททั้งทางโลกทางธรรมหนึ่ง คุณต้องมีเรื่องการออกกำลังกายครบ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปการหลับนอนพักผ่อนไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปกำจัดความเครียดเพราะความเครียดทำท้องอืดกรดไหลย้อนอย่างน้อยเนี่ยเกิดมาจากความกังวลก็เรียกบริโภคอะไรไม่รู้ไปหาเหตุเอาเองบริโภคเรื่องใดกังวลเรื่องอะไรอะไรทำไม่สำเร็จอะไรที่พวกนี้จะทำไม่ได้ขัดสนตรงไหนไปหาเอาเองและเกิดภาวะ บริโภคหรือมีความกังวลความเครียดแล้วแต่โดยอัตโนมัติบังคับบัญชาไม่ได้เป็นอนัตตา นะครับตรงนั้นแหละแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นมาแล้วก็โรคสิ่งต่างๆนั้นจะหายนะการหลับนอนพักผ่อนเพียงพออาหารให้มันครบอย่ามากอย่าเกินอย่าไขมันอย่าอะไรตัวนี้อะไรนะอะไรห้าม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 ไปกอบเป็นเหตุของการก่อเลือดอุดตันไปเพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ส่วนมากก็มีความรู้แล้วนะณตรงนั้นเนี่ย สามารถทำให้อายุยืนได้ ตรงนั้นมีในพระสูตรพระองค์กล่าวว่า ถ้าจะอายุยืนให้เจริญฉันทะ บอกพระนนท์ พระนนท์บอกทำไมพระพุทธองค์ไม่ใช้อิทธิบาทสี่เล่าจะได้อายุยืนพระองค์ก็บอกว่าโน่น รับปากพญามารไว้แล้วจริงพระองค์อยู่ได้นะ อยู่ได้ด้วยนั่นแหละอยู่ได้ด้วยฉันทะอยู่ได้ด้วยอิทธิบาทสี่นั่นแหละอยู่ได้ถึง100 ปี หรือมากกว่านั้นพระองค์ก็สามารถอยู่ได้ นะครับณตรงนั้นพระองค์ใช้ ร่างกายเนี่ยกายสังขารเนี่ย มากเลยนะรุนแรงมากโทรมไวอะว่าง่าย โทรมไวทั้งโดงทั้งเดินทั้งสารพัดอย่างแต่บางอยู่ด้วยอะไรอ่ะอยู่ด้วยฌานสมาบัติ อยู่ด้วยฌานสมาบัติอยู่ด้วย สัญญาเวยิตนิโรธ นะบางครั้งก็เข้าสัญญาเวยิตนิโรธบางครั้งก็เข้าฌานสมาบัติ นะฌานสมาบัติหรืออภิญญาแต่อภิญญานี่ด้านอิทธิฤทธิ์เนี่ย นะแต่ส่วนมากท่านใช้ฌานสมาบัติเป็นหลักอะไรกันอานาปานสติเป็นหลัก แล้วก็อิทธิบาทสี่นี่เป็นหลัก แต่เขาไม่ค่อยกล่าวเขาจะกล่าวว่าอานาปานสติใช่ไหม อานาปานสติเป็นหลักนะวิหารธรรมที่ดร.กล่าวบ่อยๆเนี่ยดูลมบ่อยๆว่างดูลมดูลมดูลมแต่ตัววิหารธรรมของพระองค์ก็มีอิทธิบาทสี่ด้วยแต่เขาไม่ค่อยกล่าวกัน นะครับณตรงนั้นแล้วก็สมาบัติ8แล้วแต่จะจุดไหนนะเข้าปุ๊บออกเข้าปุ๊บออกปั๊บเพื่อความชำนาญเลยตรงนั้นแล้วก็บางครั้งก็เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธคือดับเวทนาสัญญา นะให้มีแต่ ไอ้ กรรมชรูป กรรมชรูปคือกายเราเนี่ยมีแค่นั้น ถ้ามีอยู่แค่นั้นแบบเหมือนพรหมลูกฟักอ่ะ นะอสัญญาสัจจีพรหมเป็นอย่างนั้นแหละไม่รับรู้แรงทั้งสิ้น อยู่วิหารธรรมตรงนั้นเพราะว่าร่างกายพระองค์ ก็ตามที่อาจารย์น้ำพูดอยู่บ่อยๆบ่อยๆใช่ไหมเดินกี่สี่ห้าพรรษาไปนู่นไปนี่ไปนั่น พระองค์ไม่ใช้วิชาย่นเวลา แล้วพ่อพระองค์ไม่ใช้ฌานสมาบัติ นะแต่ว่าบางครั้งใช้นะ บางครั้งใช้แต่พระองค์ไม่ค่อยกล่าวหรอก ไม่ค่อยกล่าวมีแต่ไปสูตรไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็มีอยู่หลายจุดหลายครั้งเหมือนกันที่ใช้ตัวนี้นะครับ ท่านตะวินัยฟังไว้นะให้มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาด้านธรรมะฉันทะธรรมะ ฟังและอายุคุณจะยืนเพราะอะไรเพราะไม่เครียด
แล้วทำไม มันถึงติด
ไม่เครียดฟังธรรมสนใจธรรมเข้าใจธรรมลึกซึ้งและณตรงนั้นแหละแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้การฟังธรรมครั้งนี้การปฏิบัติธรรมครั้งนี้
ล้างหกอะสิ นั่งกินไม่ได้จะต้องนอนกิน
นะขอให้ข้าพเจ้าขอได้นะแต่ต้องปฏิบัติเองนะไม่ใช่ได้โดยการขอแต่ได้
อยากนอนกินต้องนอนกิน
แล้วก็วงเล็บในใจว่าขออย่างนั้นอย่างนี้งี้วงเล็บว่าต้องทำเอาเองนะ ต้องวงเล็บเสมอขออะไรได้การขออย่างนั้นเขาเรียกมนสิการ
ได้แล้ว
ความใส่ใจ เมื่อใส่ใจก็คือคำขอนั่นแหละแต่มันไม่ได้ดังขอนะอย่าไปติดกับคำขอ
ตอนนี้มันมั่วหมดอะ
นะแล้วก็ต้องวงเล็บว่าต้องทำเอาเองนะ
คนทำตามสูตรไม่เคยนึกถึง
นั่นแหละไปทำเถอะ คุณจะยืดอายุไปได้อีกหลายปี ก็แค่ประมาณนี้แหละที่พูดที่ผมฝึกนะ ผมทำนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่เอาความรู้ไปบ้างความจริงไปบ้าง นะ ก็ลองพิสูจน์ดูเถอะครับโอเคครับประมาณนี้ระวังกรดไหลย้อนเมื่อกี้นะด้านทางโลกนะพอดีไปตรงกับคุณเป็น ที่บอกระวังกรดไหลย้อนในด้านธรรมะ ที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้ที่ติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดนั่นน่ะระวังกรดมาจะไหลย้อนเข้าตัวเอง ด้านธรรมะนะถ้าธรรมะนะเป็นปริศนาธรรมนะ ระวังย้อนจะเข้าตัวเองหมายถึงอะไร คุณติดไม่รู้ว่าติด ระวังตอนนั้นแหละนั่นแหละคือกรดไหลย้อนจะไปเข้าทางโลกพอดีเลยกำลังเป็นอยู่ ผมมีฌานพิเศษหรือไง <laughs> ผมพูดถึงลักษณะธรรมระวังกรดไหลย้อนจะเข้าตัวเองคือติดไม่รู้ว่าติด มันมีตัวอนุสัยมีตัวหลายๆตัวนะ หลายๆตัวที่มันละเอียดจนถ้าไม่มีอะไรชั้นเลิศชั้นเลิศอ่ะมันจะมองไม่เห็นหรอก งั้นตรงนั้นก็ระวังนิดนึง นะครับ
อืมขอบคุณครับ
พี่วินัยจะอยู่ไปยาวอยู่ไปทำไมยาว ต้องการอยู่ไปยาวนี่เพื่ออะไร เป้าหมาย ที่จะ
มีคำตอบให้เดี๋ยวตอบผิด อยู่ยาวต้องมีเป้าประสงค์คืออยู่เพื่อปฏิบัติธรรมนะ พระเจ้าเขามีอายุยืนยาวแล้วก็แต่เถอะ เพื่อศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมและเพื่อความหลุดพ้นคิดไปแค่นั้นแหละ เพื่อศึกษาธรรม เป้าหมายเลยมนสิการเลย นะเพื่อศึกษาธรรมศึกษาไม่พอเพื่อศึกษาธรรมเพื่อปฏิบัติธรรมแล้วก็โวสักคะ น้อมไปสู่เพื่อสลัดคืน โวสักคะเพื่อน้อมไปสู่สลัดคืนนั่นคือหมายถึงพระนิพพาน นะเพื่อการไม่เวียนว่ายตายเกิดเบื่อแล้วการเกิดคิดไป 4-5 จุดนี่แหละนั่นแหละอยู่เพื่ออย่างนั้นไม่ใช่อยู่เพื่อกินกามเกียรติไม่ใช่อยู่เพื่อสมบัติพัสถานไม่อยู่เพื่ออะไรทั้งนั้นนะเพราะตายแล้วออกไปไม่ได้เลยนะ ทุกชนิด ตายแล้วไปไม่ได้ แต่ว่ากรรมและวิบากที่กระทำนั้น สามารถเอาไปได้ข้ามภพข้ามชาติ นะเขาถึงบอกว่าพระโสดาบันไม่เช้าใช่ไหม พระโสดาบันเนี่ยผู้ชาติพูด พระโสดาบันเนี่ยไม่ต้อง16ไม่ต้อง16เท่าหรอกเป็นล้านล้านเท่าเพราะอะไรเพราะพระโสดาบันไม่ตกนรก แต่พระจักรพรรดิน่ะมันยังมีนรกรออยู่นะ ถ้าไม่ได้พระโสดาบันน่ะ คำว่าจักรพรรดิก็คือ กษัตริย์ผู้เป็นใหญ่ ในหลายแว่นแคว้นรวมกันหลายแคว้น เรียกจักรพรรดิแต่ถ้าแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นน่ะก็เรียกว่ากษัตริย์ ลดหลั่นลงมาแต่ว่ามีอยู่5เมืองก็มี5กษัตริย์ แต่มีเป็นใหญ่อยู่1คนนะฮะเมืองนั้นครอง5เมืองนั้นก็เรียกจักรพรรดิ นะในจักรพรรดิก็มีในพระสูตรใช่ไหม ในเรื่องในกุรุทวีป ที่มีจักรพรรดิไปคุมเทวดาไม่รู้กี่ชั้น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 นะ และในพระสูตรนั้นบอกได้ว่า มนุษย์เราทุกคน มีเชื้อสายมาจาก จักรพรรดิตรงนี้แหละ เพราะว่าเขาเคยมาโลกนี้ นะนี่พระสูตรนะเชื่อไม่เชื่อก็ฟังไว้เถอะไม่ได้หนักอะไร เขาเคยเขาเบื่อหน่ายแล้วพอเบื่อหน่ายปุ๊บเขาเรียกจักรแก้วนะ จักรแก้วนำทางจักรแก้วไปที่ไหนเนี่ยสามารถยึดได้ไม่ต้องรบ เพราะมันเป็นอาวุธวิเศษเหมือนกับใครมีปรมาณูตอนนี้ใครก็เกรงใจปรมาณู เหมือนกันเลยถ้าเทียบตัวเนี้ย ถ้าใครมีปรมาณูเหลือเท่ย เหมือนกันเลยจักรแก้วไปที่ไหนจะทั้งไปนู่นแม้แต่พระกาพรหมนะพระอินทร์ยังต้องยอมแพ้เลยนะ เขาสู้ไปทำไมสู้ไม่ได้ ใช่ไหมสู้ไม่ได้เขาเรียกอะไรจักรแก้ว ณตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเทวดาอยู่นานนะเทวดาอายุเทวดาเนี่ย ไปอยู่แต่ชั้นแต่ชั้นแต่ชั้นก็ครองเทวดาทั้งหมดเนี่ยจักรพรรดิที่ว่านี่นะของกูทวีปเขายึดนะกูทวีปมายึดชมพูทวีป กูทวีปเป็นทวีปหนึ่งในสี่ทวีป แล้วก็มายึดชมพูทวีป ยึดทั้งหมดเลย แล้วก็เบื่อชมพูทวีปคือมันอยากใหญ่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 จนไม่มีอะไรใหญ่แล้ว จนสุดของความใหญ่ในสุดก็รู้ว่าพระเจ้าอุบัติขึ้นมา แล้วก็มาสู่ชมพูทวีป นะมาสู่ชมพูทวีปแล้วก็มันก็การตายไปตามกาลเวลาแล้วก็ตอนมาเนี่ยพาทัพทหารพลทหารเสนาพาเสนาอะไรทั้งหมดมานะมาด้วยนะไม่ใช่มาองค์เดียวนะ มาแล้วก็ เขาก็มีลูกหลานเหลนโหลนนี่ทำพระสูตรหนึ่งนะ มาแบบมาเป็นเชื้อในนี้ นั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ นั่นแหละจักรพรรดิที่ว่าแหละในบริบทอีกนะ อีกบริบทคือมาจากเทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นที่ว่านะเป็นเทวดาที่มีกายทิพย์อะ แล้วก็ที่เป็นกินง่วนดินนะจำได้ไหมล่ะ กินง่วนดินจนหยาบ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 จะต้องมีเพศชายเพศหญิงขึ้นมาในสุดเพศชายเพศหญิงมันก็กามราคะเหมือนกันแหละในสุดก็มีลูกหลานเหลนโหลนมากินหยาบข้าวหยาบข้าวก็มาปลูกข้าวสาลงสาลีแยกเป็นสัตว์เป็นส่วนมีความโลภมาอะไรมาจนมาถึงปัจจุบันนั่นบริบทหนึ่ง ไม่รู้จะเชื่อไม่เชื่อฟังไว้เถอะมันก็ดีเหมือนกันแหละใช่ไหม รู้มันก็ดีเหมือนกันมาจากไหนช่างหัวแต่ไม่มีต้นที่มา ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีต้นที่มานะแต่มีปลาย ปลายคือพระนิพพาน ไม่มีเริ่มต้นไม่มีสิ้นสุดในพระสูตรมี ไม่มีเริ่มต้นไม่มีสิ้นสุด เริ่มต้นไม่มีทำไมไม่มีพระองค์บอกไม่มี ก็ต้องเชื่อพระองค์ไม่มี แล้วก็สิ้นสุดแล้วก็บอกว่าไม่มีเริ่มต้นไม่มีสิ้นสุดแต่มีพระสูตรหนึ่งก็บอกว่าสิ้นสุดนะมีคือสิ้นสุดคือพระนิพพาน เขาไม่แย้งกันนะไม่แย้งกัน อาจจะพูดคนละบริบทว่าถ้าจิตนะไม่มีเริ่มต้นไม่มีสิ้นสุด นะแต่ว่าในพระสูตรแต่ละพระสูตรอย่าไปเชื่อว่าอย่างนั้นใช่อย่างอื่นไม่ใช่ สิ้นสุดคือพระนิพพานไงไม่เวียนว่ายตายเกิดสังสารวัฏนั่นคือสิ้นสุด ของจิต ของจุติจิต จุติจิตคือจิตดวงสุดท้ายของพระอรหันต์แล้วไม่มาเกิดอีกเลย แต่ถ้าจุติจิตของมนุษย์ก็เป็นจิตดวงสุดท้ายของชาตินี้ภพนี้แล้วก็ไปปฏิสนธิ ก็เป็นชาติใหม่ภพใหม่ไปแล้ววนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนั้นแหละ นะเราจุติจิตดวงสุดท้ายของเราเนี่ยนับไม่ถ้วนเหมือนกันชาติละดวงชาติละดวงชาติละดวง ปฏิสนธิจิตก็ชาติละดวงชาติละดวงชาติละดวง จุติจิตก็ชาติละดวงชาติละดวงชาติละดวงและต่อจากปฏิสนธิไปก็มีภวังค์ภวังค์จุติปฏิสนธิภวังค์เนี่ยอารมณ์เดียวกัน